สวัสดีเจ้า น้องจื้อว่าน้องโอเด็ตเจ้า หรือฮ้องน้องว่าโอเด็ต70ก็ได้เจ้า ชีวประวัติของน้องเดี๋ยวน้องก้อยเล่าให้ฟังนะเจ้า วันนี้น้องโอเด็ตจะมาฮ้องเพลงให้ฟังเจ้า ชื่อเพลงว่าต้องฮักให้สุดใจของ น้องป๊อปปี้ปัชญาลักษณ์นะเจ้าต้องฮักให้สุดใจ ก่อนจะฮ้องเพลงน้องโอเด็ตจะบอกเรื่องประวัติส่วนตัวกันนะเจ้า บ้านเกิดน้องโอเด็ตอยู่ที่บ้านหัวดงหมู่11ตำบลห้วยซักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้า ปัจจุบันนี้น้องโอเด็ตอาศัยอยู่ที่บ้านแม่คือหมู่1ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ส่วนครอบครัวของน้องโอเด็ตป้อน้องโอเด็ตเป็นอาจารย์วัดเจ้าหรือว่าเป็นปู่จารย์หรือว่ามัคคทายกเจ้า แม่ของน้องโอเด็ตเป็นแม่กาขายผักเจ้าอยู่บ้านโอเด็ตมีพี่สาวหนึ่งคนเจ้า น้องโอเด็ตเป็นลูกคนสุดท้องหรือว่าภาษากำเมืองฮ้องว่าลูกล่าเจ้า ส่วนสถานภาพปัจจุบันนี้ถามว่าโสดก่อ ตอบมาได้เตอเจ้าเอาเป็นว่าน้องฮ้องเพลงให้ฟังดีกว่าเนาะเจ้า เรื่องหัวใจก้อยอู้กันนะเจ้าน้องฮ้องเพลงให้ฟังเจ้าไปเชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยเจ้า <coughs> ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่งมีค่าต่อคำว่า แต่อายหูบ่ ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารักแต่แห้งอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยรวยด้วยความท้อ ปัญหาค่อยเอาปืนจ่อทุกข้อหมดทางหลบหลี บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยยันแต่อายสิปล่อยมือ พอน้องนี่คือผู้หญิงจน คนธรรมดา แล้วก็ดนตรีเจ้า ฟังดนตรีสักจำล่ำหนึ่งแล้วก็จะฮ้องต่อเจ้า ดนตรีเรียบร้อยเจ้า ย่านเจ็บอีกหนย่านโดนอีกครั้ง มีคนเคยเข้ามาบ้าง เคียงข้างบ่นานก็ลา หัวใจดวงนี้ถ้าเจ็บอีกทีก็คงไร้ค่า ฝากอายทบทวนหน่อยนะ อย่ามาเพื่อจะปล่อยมือ ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆ พอเจอปัญหาเล็กน้อย ย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนๆ คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆ พอเจอปัญหาเล็กน้อย ย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนๆ จึงอยากได้คนจริงใจ เป็นไผกะจ้างเน้อเจ้า น้องโอเด็ตก็อยากมีความรัก น้องโอเด็ตก็อยากได้คนจริงใจเจ้า อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆ แถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืน